วัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเก็บผักเสี้ยนฝรั่ง พี่ๆ น้องๆ เพิ่นพาเอิ้นว่าผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ภาษาฝรั่งเขาเพิ่นชื่อว่า garlic mustard มันจะเป็น ก็เขาจะเอิ้นว่า garlic mustard เนี่ยค่ะ มัสตาร์ดเนี่ยมันเป็นผักกาดขื่น แต่ garlic นั่นกระเทียมค่ะ <laughs> เขา คันแปลก็สิแปลว่าผักกาดขื่น ผักกาดขื่นกระเทียมซะเนาะค่ะ มันเป็นกลิ่นกระเทียม สิเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ ป้าเคยเก็บเทื่อนึงแล้วล่ะ แต่ว่ามีน้องๆ เพิ่นอยากเห็นอีกเทื่อนึงก็เลยมาเก็บให้เบิ่งอีกเทื่อนึงบาดนี้ค่ะ หนาวหลายมื้อนี้เย็นลงอีกแล้ว เย็นลมพร้อมเด้มื้อเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ สิเก็บผักเสี้ยนฝรั่งให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งภาษาฝรั่งเขาเอิ้นว่า garlic mustard เนี่ยค่ะ เขาเอิ้นผักกาดกระเทียม ลักษณะใบเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ บ่แม่นผักนอกฝรั่งเด้อค่ะ เป็นผักเสี้ยนฝรั่ง ตอนนี้ใบยังน้อยอยู่ อีกบ่โดน เดี๋ยวจะพามาเบิ่งต้นใหญ่ ต้นใหญ่ใบเขาสิบ่เป็นจั่งซี้เด้อบาดนี้ค่ะ ใบจะออกเป็นสีเขียว เขียวอ่อนๆ ส่วนตอนนี้ใบเขายังจะออกเป็นทั้งม่วงทั้งน้ำตาล เพราะว่ายังน้อยอยู่ค่ะ จักหน่อยเขาก็จะใหญ่ เอาไปลวกกินกับป่นก็แซ่บค่ะ แล้วก็เอาไปคั้นแทนน้ำยานาง มันสิเป็นมีกลิ่นคือกระเทียมนี่ มันมีกลิ่นคือจั่งเอายานางใส่กระเทียมนะคะ ตอนนี้ความเผ็ดยังบ่หลาย ความเผ็ดบ่ทันหลายปานใด อันกลิ่นกระเทียมก็ยังบ่หลายปานใดค่ะ มันเก็บให้เบิ่งไวบ่ได้ อันตอหญ้าแห้งมันจะปักถุงมือ ลองเก็บไปมื้อนั้นนะคะ คั้นน้ำไปฆ่าเพลี้ยน่ะ แล้วก็คั้นส้มผัก แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่เด้อล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนั้นย่องมุ่นโพด ย้อนว่าจะคั้นเอาน้ำจากใบอันนี้ไปฆ่าแมงนี่แหล้ว ย่องมุ่นโพด ข้อมีวิตามินหลายเด้ เห็น มันจะมีผักหลายอย่างที่มีวิตามินซี เนี่ย คือปานว่าจับกระเทียมเนี่ยค่ะ <laughs> กลิ่นคือจั่งหัวกระเทียมเลย ใบน้อย เดี๋ยวเขาก็ใหญ่ขึ้นมา คันเก็บตอนที่เขาสูงเกือบศอกหนึ่ง แล้วก็มีดอกนะ ตอนนั้นนะกำลังแซ่บ แต่ว่าต้องบ่ถ่าจนมีหน่วยเด้อค่ะ คันมีหน่วยแล้วเฒ่า เพิ่นเฒ่า เป็นยาตัวค่ะเนี่ย เป็นยาเด้เนี่ย แล้วก็บ่น่าเชื่อค่ะ พอเก็บไปคั้นน้ำแล้วน่ะ ก็เลยลองเอาทาผิวเบิ่งกันนะ แมงกันบ่ให้แมงมันมากัด ผิวเนียนเนียน คันภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าผิวมอนน่ะ มื้อนั้นก็ทาเกือบทั่วโตเลยเด้อค่ะ แต่ว่ามันจะทาออกนอกบ้านบ่ได้ มันจะเป็นกลิ่นกระเทียมเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ มื้อนั้นเก็บใบเพิ่นไป เพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้น บัดนี้ใบอ่อนที่ยังบ่เก็บ เพิ่นก็ป่งขึ้นมาอีกเนี่ย เนี่ยค่ะ จั่งซี้ กอหนึ่งกอหนึ่งใบหลายหลายผักอันเนี่ย อุ้ย เบิ่งดู อันนี้สิออกดอกแล้วค่ะเนี่ย เนี่ย <laughs> พอ นี่ โอ้ อันนี้ผักลืมผัว เนี่ยค่ะ เพิ่นกำลังสิออกดอก อันนี้กอน้อยโพด ส่วนอันนี้บ่แม่นผักชีเด้อค่ะ อันนี้ผักสุก จิงจูฉ่ายเกาหลี อันผักเสี้ยนฝรั่ง คือผัก garlic mustard กอนี่เก็บไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อค่ะ เห็นบ่เนี่ย กำลังป่งขึ้นมาอีก เนี่ยมันตอนอ่อนๆ อยู่ข้างเบอ ก้านจะเป็นออกจังสี สีจังสีค่ะ เนี่ย บ่แม่นผักนอกเด้อค่ะ เป็นผักเสี้ยนฝรั่งอีหลีค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้มน้อย อุ้มน้อยๆ งามเด้เนี่ย อุ้มนี่คือกันเก็บ เนี่ย มื้อนั้นน่ะมาเก็บพร้อมกัน นี่เขาก็เริ่ม ใบเริ่มออกมาอีกแล้วค่ะ นี่ เนี่ย ใบเริ่มขึ้นมาอีก ใบอ่อนโพดจะยังบ่เก็บ ถ้าเบิ่งเด้อ อีกจักหน่อยจะพามาเบิ่ง ส่วนอันนี้เป็นผักกาดหอมป่า ไวน์เลทัสนะคะ อันนี้ก็เป็นยากล่อมประสาท สำหรับพวกปวดไมเกรน อันนี้ยังบ่ได้เก็บ อาทิตย์ว่างหันยังบ่ได้เก็บ อาทิตย์หน้าใบเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้ใบคือยังใบตุงกาบ้านเฮาเนาะค่ะ หลายคนคือสิฮู้จักหน่วยตุงกา ที่เป็นเครือ คือบักโม่น้อย ใบคือใบตุงกาตอนนี้ ส่วนอันนี้ใบซุก จิงจูฉ่ายเกาหลีค่ะ นี่ งามอยู่เด้นี่ บ่ต้องไปเก็บไกล บ่ต้องไปเก็บหม่องที่หลายๆ หลายๆ อยู่เลาะนี่ก็ยังพอให้ได้เก็บอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นจิงจูฉ่ายเกาหลี คือที่เกาหลีเขาเอิ้นผักซุป นี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดชา พวกคนเกาหลีกับคนญี่ปุ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดข้าวหนม ตอนแรกนึกว่าแม่นเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดใส่ขนมที่เป็นแบบขนมกุ้ยช่าย ที่แท้เพิ่นเอาไปโม่ เอาไปบด ไปปั่นปนกับแป้ง มันจะออกมาเป็นสีเขียวๆ เป็นตาเฮ็ดกินอยู่ได้ล่ะค่ะ เนี่ย เอาไปต้มจืดก็ได้ ลักษณะเป็นจั่งซี้ ตอนนี้กำลังแซ่บ คันใหญ่กว่านี้แล้วบ่แซ่บแล้วค่ะ สิเก็บอันนี้ต่อกัน นี่ล่ะค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะ อันใบผักเสี้ยนฝรั่ง garlic mustard นะคะ มันจะเป็นกลิ่นแบบกระเทียม อุ้ย พุ้นน่ะ ใบอ่อนเพิ่น จักหน่อยเพิ่นก็จะป่งขึ้นมา พอป่งขึ้นมาสูงเป็นศอกนี่ฮกขนาดเลยเด้อค่ะ ส่วนนี้เป็นแครอทป่า เนี่ยค่ะ ใบแครอทป่า แม่ใหญ่อันนั้นลาวคือยังบ่ทันมาเก็บหน่อ แม่ใหญ่ที่ลาวเป็นคนเกาหลีที่ลาวมาเก็บไปเฮ็ดขนมนะคะ แครอทป่างามเนาะค่ะ <laughs> ใบงามนี่ เฮ้ย งามหลายเนี่ย เนี่ย อันนี้แครอทป่างาม อันนี้ก็อุ้มนี่ก็งามค่ะ เป็นอุ้มของผักเสี้ยนฝรั่งหั่นล่ะค่ะ อันนี้เป็นใบผักเสี้ยนฝรั่ง garlic mustard ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างหลายน้ำอีหลีเด้อค่ะ แต่บัดนี้สิย่องเอาน้ำไปฆ่าแมงแล้วก็เอามาทาผิว เอามาทาผิวกันแมง ย่องคือย่องยานางเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำ เบิ่งสีเขียวว่าเขียวงามขนาดใด ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ